สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาอ่า unbox นะครับ Nintendo Switch Lite ครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นคลิปรีวิว unbox ครั้งแรกนะครับผมผมนะครับ พอดีครับ เนื่องจากได้ผมไป ซี เอฟ นะครับ ร้านชื่อดังแห่งหนึ่งครับ ก็ได้ Nintendo เครื่องนี้มาครับ ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมนะ ตอนแรกก็จะขายต่อนะครับผม แต่ว่าปรากฏว่านะครับ หลังจากที่ดูไปมามาแล้วเนี่ย เก็บไว้ดีกว่านะครับผมนะเอาไว้เล่นเองนะฮะอ่ะโอเคนะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะครับผมนะ อ่าแล้วก็มาเปิดตรงนี้ฮะ มันจะอยู่ด้านขวานะ ตรงนี้นะ ด้านล่างนะจะมีสลักอันนึงฮะ ดึงออกมาก่อนฮะ แล้วก็เปิดออกมา อ่า อ่า แล้วก็อันนี้ฮะ จะมีไส้ข้างในฮะ ดึงเข้ามาก่อนนะครับผม อ่า แล้วเราก็จะเจอครับ อ่า Nintendo Switch Lite นะครับผม ซึ่งอยู่ห่ออยู่ในซองพลาสติกอยู่ฮะ อ่า นี่ให้ดูเลย อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราแกะด้านบนออกฮะ เอากระดาษออกมาฮะ อ่า นี่ก็คือ Nintendo Switch Lite นะครับผมนะ ถูกห่อมาอย่างดีครับในซองพลาสติกนะฮะ อ่า หมุนไปรอบๆนะครับผมนะ อืม ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับผมนะ ใครอยากได้นะครับ ไปซื้อฮะช่วงนี้ Nintendo Switch นะฮะ เอ่อกำลังลดราคานะครับผม ทั้ง โอ แอล อี ดี แล้วก็ทั้ง Nintendo Switch Lite แล้วก็กล่องแดงนะครับผมนะ อ่า อ่า หมุนไปรอบๆนะครับผมนะ สวยดีนะครับผมนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยนะฮะ อ่า โอเค มาดู ส่วนต่างๆนะฮะ อ่า นี่คือด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงนะฮะผม ด้านบนนะครับผมนะจะเป็นที่ใส่นะครับผมนะ เอ่อ ตลับเกมนะฮะ ผมเปิดให้ดู แล้วก็ด้านข้างก็จะมี เอ่อ หัวแจ็คนะครับ สามจุดห้า ไว้สำหรับใส่หูฟังฮะ อันนี้ อันด้านล่างก็เป็นที่ใส่นะครับ micro เอส ดี card ครับ เพิ่มความจำ memory นะฮะ ส่วนตรงกลางนี้ครับ ด้านล่างก็จะเป็น เอ่อ หัวชาร์จนะครับ เอ่อ ที่ชาร์จ ยู เอส บี Type C นะฮะ อ่ะ จากการจับนะครับ ก็จะพอดีมือนะครับผมนะ สำหรับเล่นนะฮะ อ่ะ ปุ่มกดอะไรเงี้ยฮะ ก็จะเหมือน เหมือนจอยโปรนะครับผมนะ อ่ะ ปุ่มซ้ายหน้าหลังเนี่ย เหมือนจอยโปรเป๊ะ อ่ะ แล้วก็มาดูนะครับผม ใต้ด้านล่างกล่องจะมี อ่า เปิดออกมาก่อนนะครับผมนะ อ่ะ จะพบนะครับ คู่มือนะครับผม การใช้งานนะครับผมนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ อะแดปเตอร์นะครับ สำหรับไว้ชาร์จนะครับ ยู เอส บี Type C นะฮะ อาจจะ Nintendo Nintendo Switch Lite จะมีอยู่แค่นี้นะครับผมนะ ซึ่ง เอ่อ มันจะไม่มี dock นะครับ แล้วก็ต่อออกทีวีไม่ได้ครับ รุ่นนี้นะฮะ เล่นได้อย่าง เอ่อ handheld อย่างเดียวนะฮะ อ่า โอเค อ่าแล้วคราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบระหว่าง Nintendo Switch นะครับ อันนี้ของผมเป็นกล่องขาวนะครับผม แล้วก็ Nintendo Switch Lite นะครับ อ่าที่ที่ผม unbox ไปฮะ อ่าจะมาสังเกตนะครับ ขนาดจอนะครับผม อ่า Lite จะมีขนาดจอเล็กกว่านิดนึงนะครับผมนะ อ่า แล้วก็อันนี้คือด้านหลังนะฮะ อ่า Lite จะไม่สามารถถอดจอยได้ครับผมนะ มันจอยยึดติดกับกับเครื่องเลยครับผมนะ เพราะนั้นใครจะเล่นนะครับผม ถ้าแนะนำให้ซื้อ Joy-Con มาเพิ่มนะครับผม โอเค นี้นะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับ ผมก็ได้ซื้อในส่วนของ ที่ตั้งนะครับผม เอาไว้ตั้งแท่นวาง Nintendo Lite นะฮะ ไว้สำหรับเล่นนะครับผม แกะออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็เอาซองพลาสติกออกฮะ โอเค แล้วก็เปิด ตรงนี้ด้านนี้ฮะ ดึงออกมาก่อนนะฮะ ซึ่งอันนี้ครับ ในนี้มันเขียนบอกว่าปรับได้ถึงสามระดับนะครับผมนะ อ่า อันนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ แกะเปิดออกมาครับ มันจะเป็นที่วางนะครับผม ที่วาง Nintendo นะฮะ อ่า อันนี้ผมขอปรับระดับกลางแล้วกันนะฮะ อ่า วางไว้ก่อน แล้วก็เอา Nintendo ครับ ใส่เข้าไปฮะ พอดีครับผมนะ อ่า ไว้สำหรับเล่นนะครับผมนะ ส่วนใหญ่ผมจะเอ่อใช้นะครับ จอย Pro Controller นะผมนะ เอ่อ อันนี้คือการปรับระดับนะครับ เอียงสุดนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็น ระดับสูง เอ่อ เอียง เอียงนิดนึงนะฮะ เกือบตั้งฉากอะ แล้วแต่ความเหมาะสมของคนเล่นนะครับผมนะ อ่า ทีนี้ผมเล่นเนี่ย ผมก็ใช้โปรจอยโปรนะครับ เนี่ยที่มีอยู่เนี่ย มาทำการเล่น จะเล่นลักษณะนี้แต่จะไม่ใช้จอยที่อยู่ด้านข้างของมันเองฮะ โอเค นะฮะ นี่ก็คือการ unbox แล้วก็รีวิวนะครับผมนะ คร่าวๆนะฮะ อ่า แล้วก็เปิดเกมนะครับผมนะ ของ Zelda Breath of the Wild ครับผมนะ ก็ แล้วก็ใส่สายชาร์จนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ครับ ช่อง TGT Channel ครับผมนะ เดี๋ยวมานะครับผมเปิดเครื่องกันนะครับผมใน part ต่อไปครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ